สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับในช่วงคิดจะซิ่งครับในช่องเพจผ่ามครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเบรกบอกเลยว่าต้นๆเลยอ่ะต้นๆอ่ะต้นซอยติดชิบหายเลยตอนนี้วันนั้นพี่ลี่ แล้วก็เบรกแบบ 90 คือแบบอยากได้แบบเบรกแบบไหนอารมณ์ยังไงอันไหนปรึกษาพี่เขาได้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันครับไป ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เจ้าของร้านแนะนำเบรกหน่อยพี่ผมไม่มีความรู้เรื่องเบรกเลยงบประมาณสัก 3-4 หมื่นไงพี่ทำได้ไหม
ได้ครับทำได้มีหลายแบบหลายราคาครับแล้วแต่งบประมาณเลย
อย่างเงี้ยไอซิลคันนี้พี่เขาทำอะไรบ้าง
ใส่เบรก Aston Martin หน้าหลัง
แอด กี่บาทพี่
เป็น Brembo ฮะ
ผมถามได้ไหม
ชุดนี้ก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทเพราะว่าไอ้รถพวกนี้มันมีเบรกมือไฟฟ้าคุมด้วย
อย่างผมแบบงบน้อยๆล้อ17ขับซูซูกิแนะนำอันไหนดีพี่
ก็ไอ้นี่เขาเรียกว่า Brembo Tesla 4 pot เราทำเมาส์เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คืออะไรพี่เหมือนปะ
อันนี้ก็เป็นเบรก 3UZ ที่วัยรุ่นนิยมใส่กันราคามันก็ไม่แพงมากแล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นเขาเรียกว่า Panamera 19Z ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็เน้นไปใส่พวกรถฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นล้อ
โอ้ อ๋อเหรอฮะ
20 Fortuner อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยนี่ดูถ้าผมจับนี่น่าจะหลายตังค์นะเนี่ยพี่อันนี้
ชุดนี้อยู่6คู่หน้าอย่างเดียวก็ 60,000 กว่าบาทครับผมหลักๆที่ร้านจะทำพวกไอ้เบรกพวก Cayenne เป็นหลักที่จะเป็นของแท้มือสอง
ของแท้มือสองมา
แล้วก็มาบิ้วหรือล้างทำใหม่อีกทีนึงครับ
อย่างอันนี้พี่เขาเรียกว่าอะไรพี่
อันนี้ก็เป็นพวก Cayenne 17Z ครับ6 pot เดี๋ยวเราบิ้วล้างทำสีใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปใส่เอาผาดอันนี้เขาใส่ล้อเดิมครับ
ครับ อ๋อล้อเดิม
ก็เลยต้องมีทำ spacer ด้วยครับ
spacer คืออะไรพี่
ตัวนี้ครับหนุนเพราะว่าอย่างล้อเดิมเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้หลบเบรกก็ต้องทำไอ้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา
อ๋อ อันนี้แพงไหมแพงไหม
นี่ก็อยู่ 50,000 กว่าบาทเป็นเบรก Wilwood แบรนด์ของอังกฤษครับ
ก็คืออันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยคือมือหนึ่ง
เป็นของใหม่อันนี้ก็มีลูกค้าก็สั่งไว้แล้ว
ของใหม่ อันเนี้ยเขาเรียกว่า pot ใช่ไหมพี่เนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
ใช่ครับก็ไอ้ Brembo เนี่ยก็จะมีลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่มีผลต่อการใช้งานเหมือนกันครับ feeling เบรกครับ
คืออันเนี้ยที่ผมดูเนี่ยมันคือ monoblock ถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ
เป็นชิ้นเดียวชิ้นกับสองชิ้นนี่มันต่างกันไหมพี่
จริงการใช้งานก็เหมือนกันครับผม
เหมือนกันอย่างเงี้ยมันมีข้ออะไรต้องรู้ไหมพี่ถ้าเราแบบอยากมาบิ้วเองทำเองอะไรเงี้ย
เดี๋ยวถ้าบิวนี่ส่วนใหญ่เดี๋ยวคือแรกๆเนี่ยมันมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นของเก่านะครับ
ครับ
เราก็แกะลูกสูบล้างใหม่หมดเลยอันนี้จะเป็น360นี่ก็เดี๋ยวจะใส่ไอ้เนี่ยรถ CRV ตัวใหม่แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นไม่ใช่5รู114นะมันเป็น5รู120ละ
มันจะมีแบบไอ้ชอบใส่ข้อฝาเบรกอะพี่อยากบอกอะไรพวกนี้บ้าง
ก็คือผมว่านะไอ้ของเดิมๆมาเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอะไรไปบังหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะระบายความร้อนได้ดีกว่า
พี่ลี่ตั้งแต่เปิดร้านมาพี่ทำประมาณไปกี่คันแล้ว
เปิดร้านมา10 กว่าปีแล้วเหมือนกันตั้งแต่ยุคแรกๆเลยครับ
เนี่ย ก่อนมาเป็นพี่ลี่พี่ลี่ทำอะไรมาก่อนพี่ Spacer
ผมก็ต้องเอาไปส่งร้านที่เขาทำพวกเนี้ย แล้วก็บางทีเราเอาเนี้ยไปส่งเขาเนี้ย
ครับ
เราก็ดูเขาทำด้วยว่าเป็นอะไรยังไง
ก็เลยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็เลยมีวันนี้มาได้โอ
ก็ ใช่ครับลอ้งผิดลองถูกมาเยอะครับ
ถ้าผมอยากมาทำเบรกเงี้ยพี่ฝากร้านหน่อย
อยู่ที่มหาชัยเมืองใหม่ครับ
ครับ
ครับเบอร์ 0872528998 ครับผม
แถวนี้มีที่เที่ยวอะไรไหมพี่
ร้านอาหารเยอะแยะครับ
คือถ้าจะมาร้านพี่ลี่อย่างเงี้ยพี่ต้องโทรมาจองก่อนไหม
ก็
โทรมาบอกก่อนดีกว่าเนาะร้านค่อนข้างที่จะแบบจอดลำบากเหมือนกันนะ พี่ลี่ครับอันนี้คือเขาแต่งแบบแนว Evo 7
น่าจะเป็นแบบว่าแนวไอแนวแบบตัวนอกแต่แบบแนวแบบ
ว้าว
NA อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อันนี้กี่บาทผมอยากรู้มากเลย
50,000นะ
50,000ครับเพื่อนๆพี่ครับพี่ลี่นี่เขาให้ค่าแรงเยอะไหมพี่
ไม่เยอะพี่ปกติแล้วพี่
โอ้ตายแล้ว
เอา
ใครอยากเปลี่ยนเบรกเท่ๆปลอดภัยแบบนี้นะฮะต้องมาร้านนี้เลยในช่วงคิดจะซิ่งพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมมหาชัยนะครับผมมาหาใครไม่รู้แต่มามหาชัยดีกว่าเบรกดีสุดยอด ติดตามมาด้วยขอบคุณครับ